เติมตรงนี้หน่อยดีกว่าเอ้ย
อืม อ่า
พี่เอ้ย
อ่า
เออสวัสดีครับพี่
ฮะ
เอา
เงียบเงียบ
เอา เอาเอาเอาโอเคโอเคโอเค
เออเออ เออ
เงียบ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 
อุ้ยเอาเอาถือมีดทำไมอ่ะ หน้าพี่มัน
เออ
โชคดีนะโมะ
แปลกๆของโม
ใช่
เอ้ยเดี๋ยวนะ
หรือเปล่าไอ้โมมึงเขียนหน้าคุณแน่
ไม่ไม่
มึงเขียนหน้าพี่เหรอ
ผมไม่ได้ทำพี่ไม่ไม่ไม่
พี่ผมผมช่วยอยู่ช่วยอยู่ช่วยอยู่
เอ้ยเอ้ย
ช่วย
โชค
ผมไม่
อยู่ช่วยอยู่
ดีโมะ
ได้ทำผมไม่
ช่วยอยู่ช่วยอยู่
ได้ทำผมไม่ได้ทำผมไม่ได้ทำ
ตีกูทำไมไปจับมันสิเอ้ามัน
เอาเอาเหรอ
ผมไม่ได้ทำ
เอาเอา
มันขังแล้วเนี่ย
ผมไม่ได้ทำ โอ้พี่ธีแม่งโคตรสวยเลิศเลยว่ะไปเที่ยววันนี้ไปเติมตรงนี้หน่อยดีกว่าเอ้ย
อืม อ่า
พี่เอ้ย
อ่า
เออสวัสดีครับพี่
ฮะเออมาทำอะไรของพี่อ่ะ
เอาก็ไม่ไม่ไม่มีอะไรหรอกครับเออเอาเป็นว่าคือวันเนี้ยมัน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 มีงานไว้พี่ที่แบบพี่ต้องไปทำมาเป็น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 งานส่งของอ่ะเออ
โรคอะไรอ่ะเป็นอะไรโรคอะไรเนี่ยฮะไม่
เขาจ้างมา ไม่ไม่ได้โรคอะไรพี่พี่บ้าเปล่าเออ
เออเออโอเคมีงานงานอะไรอ่ะ
งานงานงานเออไองานส่งของอ่ะเออที่เขาจะจ้างมา
โมยังช้าอยู่เลยค่อยทำไม่ได้หรอ
ไม่ได้พี่พี่ต้องไปส่งเว้ย
อ๋ออ๋อโอเคโอเคโอเคไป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 ที่ไหนอ่ะไปเอาที่ไหนอ่ะ
ไปเลยไปเลยไปเลย เออน่าจะตลาดอะพี่ถ้าจะไม่ผิด
อ๋อร้านในแจ็คอีกแล้วเหรอมันให้ส่งของเหรอ
ใช่ใช่ใช่ ใช่ครับ
เออ โอ้ย
ว่าแต่พี่ไม่มีรถแล้วเหรอเนี่ย
อ๋อรถพี่ให้พี่ให้เพื่อนยืมไปอ่ะเออ
รถพี่หายไปไหน อ๋อ
เอาไอ้แจ็ค เอ้ย ฮะ
เอา
เงียบเงียบ
เอา เอาเอาเอาโอเคโอเคโอเค
เออ
เงียบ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 
อุ้ยเอาเอาถือมีดทำไมอ่ะ
อุ้ย
โอเค
ไม่ไม่ไม่เป็นไรครับพี่เอ้ยเมื่อกี้
ไอ โอเค
ไม่เป็นไรพี่ผมพี่พี่พี่ตาฝาดแล้ว
อ๋อ <laughs> อะไรแจ็คตื่นมาเติมมาเติมมาเหรอน้อง
อ๋อใช่ใช่พี่เจอเมื่อกี้เลย
<laughs> เออเออแล้วเองให้พี่ส่งอะไรอ่ะ
อ๋อนี่ไงส่งแอปเปิล เนี่ย
เออพี่ไปเอาด้านหลังก็ได้น้องอ๋อ
นี่นี่นี่ จะมีห้าอันใช่ไหมอันนึงเอาไปให้แบบร้านของคิวก่อน
โอ้
ไอ้ฟาร์มอ่ะใช่
ร้านไอคิว อ๋อฟาร์มไอคิวโอเคโอเค
แล้วก็ที่สองก็เอาไปให้คุณสมพงษ์อ่ะอันสามก็ใช่อันสามเอาไปให้คุณ
สมพงษ์
คุณสมปอง ใช่อะ
สมพงษ์สมปอง
อันสี่ก็
อ๋อเจ้าเดิมเลยสมศรีสมหมีสมหมาย
ใช่ ใช่
อ๋อได้น้องพี่ส่งให้
คนเดิมเลยเขาสั่ง อืม
เออแต่ว่าเองเองหัว
รับอะไรดีครับ
เออรับบะหมี่กึ่งอะไรอ่ะ
เออ
เอ้ยออกมาเออแจ็ค
ตลกไหมฮะ
อ๋อ
หัวเราะอะไรวะน้องเมื่อกี้หัวเราะอะไรวะ เติมมาเติมมาเหรอ
อุ้ยเนี่ยพี่เขาเติมทุกเขาเติมทุกเช้าเลยเนี่ยผมเลยแบบพี่
ไม่ใช่ ไม่ได้หัวเราะเลย ใช่ไหมโมใช่ไหมใช่ไหม
ใช่วันเนี้ยพี่เขาเติมทุกเช้าเลยเว้ยพี่
ใช่ไหม
อ๋อโอเคไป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 
อืมแต่แบบพี่ไม่ค่อยเห็นไงเพราะว่าพี่ตื่นสายเออ
อ๋อ
เดี๋ยวก่อนก่อนไปดูคลิปนี้วันนี้ผมมีร้านกล่องสุ่มไก่ตันมาแนะนำนะครับนั่นคือร้านดีเวียนช็อปร้านขายกล่องสุ่มไก่ตันและรหัสไก่ตันราคาถูกตอนนี้มีโปรโมชั่นสุดโหดต้อนรับคริสต์มาสลดราคาทางร้านมีสินค้าแนะนำดังนี้สินค้าแนะนำกล่องสุ่มไก่ตัน วี หนึ่ง ราคาเพียงสิบ point เท่านั้นมีโอกาสได้ถาวรไปเลยยังมีกล่องสุ่มไก่ตัน วี สอง ราคาเพียงสี่สิบเก้า point ได้ไก่ตันถาวรไปเลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ยังไม่หมดยังมีกล่องสุ่ม Robux ราคาเพียงยี่สิบ point มีโอกาสได้ Robux ไปเลย สองหมื่นสองพันห้าร้อย Robux นะครับผมบอกเลยว่าโคตรจะคุ้มทางร้านยังมีจำหน่าย ไอ ดี เลเวลตันผลตื่นราคาเพียงหกสิบเก้า point เท่านั้นยังไม่หมดอีกยังมีกล่องสุ่ม Dark Blade ราคาเพียงยี่สิบ point สามารถลุ้นรับดาบโยรุไปได้เลยยังไม่หมดเพียงเท่านี้ยังมีไก่ตันหกหมัดผลตื่น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ราคาเพียงเจ็ดสิบเก้า point เท่านั้นบอกเลยว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ จริงๆนะ Deviant Shop ยังมีแฟนเพจและเว็บไซต์อย่าลืมมาจัดกันเยอะๆนะครับจบมั่ว
วาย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 
มามาเอาของจากฟ้าเอ้า เออเนี่ยเอาคิวมาเอาของก่อนเร็ว
พี่
ฮะอ๋อ
ไม่ไม่ไม่
พี่ขอดู
<laughs> อ๋อ
หยุดหยุด
อะไรวะ เอาคิวแล้วอะไรวะน้อง
อ๋อเปล่าพี่ไม่มีอะไร
เฮ้ยมึงเติมกับไอ้แจ็คปะเนี่ยเหมือนไอ้แจ็คเลยแจ็คก็หัวเราะ
ไม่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  ไม่ไม่
เอาเอาถือมีดอีกแล้วอะไรเนี่ยเอาอันเนี้ย
เอาอะไร
อะไรพี่พี่
แอปแอปเปิล
อะไร
ตาฝาดอีกแล้วอ่ะพี่พี่ตามัวแหละไม่ได้ล้างหน้าไง
เอาอย่าตีกันสิ เนี่ยน้องแอปเปิลพี่วางตรงนี้นะของเองอ่ะ
ครับโอเคครับ
โอเคพี่ไปแล้วเลยหลายบ้านอีก
ผมก็จุดแล้วอ่ะไม่เป็นไรพี่
<laughs> นั่งหกโมงเช้าอยู่เลย
ก็เขาแบบไอ้นี่ไงผมบอกเลยว่าเขาเติมกันมาทุกเช้าแต่พี่ไม่รู้อ่ะเนี่ยเนี่ยเพิ่งหกโมงกว่าเองไงเขาเลยแบบ
หัวเราะอะไรวะ
โอ้ยหัวเราะเสียงดังจังวะ
<laughs> ไม่ชอบแบบพวกนี้แม่งอารมณ์ดีแต่เช้าไม่ชอบจังวะเฮ้ยทำไมเขาไม่ถางหญ้ามาเนี่ยดูดิหญ้าโคตรรกเลย
โอ้ย
วิ่งทีสะดุดอ่ะ
เสียงใครวะ
ไม่รู้อะ
ไอ้แจ็ค
พี่คิวหรือเปล่า
ไอ้แจ็คกับไอ้คิวทำอะไรด้วยกันวะ
เขาเป็นแฟนกันแน่เลยอ่ะ
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
โอ้ยมาดื้อจังวะ
จับจับจับมันหน่อยดิไอ้แจ็คจับมัน
อุ้ย
เอ้
หน่อย
ยังนี่จับจับอยู่จับ
ยเอาออกมาทำไมอ่ะ
เจ้า
อยู่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ขอดูดม้าหน่อยขอดูดม้าหน่อย
เออ
เฮ้ยพี่อย่าอย่า
คน
อุ้ย
อย่าอย่า
ละบา
ไม่ใช่คนละม้าพี่
คนละบา
<laughs>
โอ้อัน อันมันสัตว์สิ่งมีชีวิต
เฮ้ย
บอกว่าจุจุบอกว่าจุจุ
เอา
อะไรวะ
มันอดขำไม่ได้อ่ะ
บอกว่าจุจุ เนี่ยพี่คิวบอกว่าอย่าเติมเยอะเมื่อคืนน่ะกับพี่
อะไรขำอะไรวะ
เออโมโม
แจ๊คอ่ะ
เติมเหรอ
โมโมโม
พอๆกันเลย
โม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 อย่าเพิ่งไม่ต้องพูดมากโมขึ้นไปข้างบนหน่อยพี่พี่กับไอ้แจ็คลืมของขึ้นมาเอาให้หน่อย
เออ
เออของอะไรอ่ะของของอะไรเอาเอา
เออเร็วเร็ว เร็วเร็ว
อะไรของพวกมันวะ
เออไม่ต้องพูดมากไปไป
เออ
พี่
พี่
ไอไอแจ็ค
พี่
พี่ไปโดนอะไรพี่ไปโดนที่อะไรมาเนี่ย
เออใช่ไหมพี่รู้สึกว่า พี่หน้าแบบตอนพี่หน้าเจอพี่รู้สึกว่าหน้ามันมัวมัวหน้าเหมือนแบบช้ำม่วงอ่ะพี่โดนต่อยเปล่าวะ
เอากระจกหน่อยไหมพี่เอากระจกหน่อย
ทำไมวะเกิดอะไรขึ้นวะ
หน้าพี่ดีมาก
อ่ะดูเองพี่ให้ให้ให้ภาพมันเป็นคำบรรยายนะ
ใช่
ใช่ ทำไมหน้าแบบนี้เนี่ย เฮ้ยพวกมึงเขียนหน้ากูเหรอ
โอ้ย
เออดูดิ
ตลกแล้วพี่
ไม่ใช่ผม
โอ้โห
พวกผมอยู่ที่ฟาร์ม
เหี้ย หน้ากูม่วงจริงด้วยทำไมคิดแบบนั้นโอ้โห
โมะมันเขียน โมะ โมะมันเขียน
ไอ้โมกเขียนเหรอ
เออ
อืม
โอ้โหนี่ไงหลักฐานคามือ เฮ้ยพวกเราอยู่เนี่ยพวกมึงดักใจให้มันออกนะ
โอเค
อ่าโอเคได้พี่
หมอ
ครับฮะอะไรอ่ะพี่ธี
หมอหนูหนูหนูอยู่ไหนอ่ะ
อยู่ข้างบนมาเอาฟางให้พี่คิวเนี่ย
คือว่าลงมาหาพี่ข้างล่างหน่อยเออไปมามาลงมาข้างล่างพี่หน่อย
อ่าได้ได้ โอเค
พี่ พี่น่าจะคุยด้วยเออ เออคือพี่รู้สึกว่า
เอาแล้วปิดประตูทำไม
หน้าพี่มัน
เออ
โชคดีนะโมะ
แปลกๆ
ใช่
ไม่เหรอคิดมากป่ะพี่ไม่เห็นมีอะไรเลย
โมะ
แล้วก็มีคนให้อันนี้พี่มาด้วย
อะไร เออ
ขอโม้หรือเปล่าไอ้โมมึงเขียนหน้ากูแน่
เอ๊ะเดี๋ยวนะ ไม่ไม่
มึงเขียนหน้าพี่เหรอ
ผมไม่ได้ทำพี่ไม่ไม่ไม่
พี่ผมผมช่วยอยู่ช่วยอยู่ช่วยอยู่
เอ้ยเอ้ย
ช่วย
โชค
ผมไม่ได้ทำ
อยู่ช่วยอยู่
ดีโมะ
ผมไม่ได้ทำผมไม่ได้ทำผมไม่ได้ทำผมไม่ได้ท
ช่วยอยู่ช่วยอยู่
ตีกูทำไมไปจับมันสิ
เอาเอาเหรอ
ำผมไม่ได้
เอ้ามันมันขัง
เอาเอา
ทำผมไม่ได้ทำ
แล้วเนี่ย
ขอบคุณสำหรับแตงโมแล้วครับ
จับจับจับมัน
เอ้ยโมไปไหน
พี่เอ้ยเจอกันครับ ผมถ่ายรูปไว้แล้วพี่จะดังในโซเชียลแน
จับมันไอ้ทรยศ โอ้โห่เฮ้ย
เอ้ ยกูตาย
โอ้โห
ไปถ่ายรูปกูไว้น้องลงรูปในโทรศัพท์เร็วๆไม่เอากูไม่อยากโทรศัพท์หลุด
โมะ น้องก็น้องเหอะกูฆ่าแม่งแล้ว
เป็นเราเว้ยเป็นเราเว้ย
โอ้ยแจ็คมึงเลิกขำก่อนน้องช่วยกูหน่อย
เป็นเราเว้ย
กูจะฆ่า
เฮ้ย
เป็นเราเว้ย
แม่งทิ้งแล้วเนี่ย
ไอ้หมอ หยุด
โพสต์แป๊บโพสต์แป๊บ
เอ้ยโพสเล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 ย
โอ้ยพวกมึงไม่เงียบหน่อยสิกูเหนื่อยแล้วเนี่ย โอ้ย เอา
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเดี๋ยวแท็ก
ดีสิโอ้ยไอ้แม่ย้อย
เดี๋ยวแท็กพี่ดีมาให้มาให้มาดูด้วย
ไม่เอาไม่โหพี่ดีมรู้ไม่โลกรู้อีกแล้วไอ้เหี้ยพี่ดีมนี่ไม่ตัวร้ายกาจเลยเนี่ย
เนี่ย
จับมันไว้ใครจับได้เพ่หมื่นนึง
อุ้ย
เฮ้ยนี่กูจับเองแม่งเลยอยากหิวตังค์
โมมานี่โม โม เฮ้ย
โอ้ย
พี่